สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันเสาร์ที่ 20 เดือนพฤษภาคม 2566 มาวิเคราะห์บอลกับผมอำพลคนดูบอล วันนี้มีบอลลีกเตะกันเยอะเลยครับ 5 ลีกใหญ่เนี่ยเตะกันครบ มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเตะกันทั้งหมด 6 คู่ บุนเดสลีกาเยอรมันครับเตะกัน 5 คู่ กัลโช่ซีเรียอาอิตาลีครับเตะกัน 3 คู่ ลาลิก้าสเปนเตะกัน 5 คู่ แล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสครับเตะกัน 2 คู่ วันนี้ผมได้คัดเอาทีเด็ดมาให้เน้นๆครับ 1 คู่อีกเช่นเคยครับ เป็นคู่นี้เลยครับ ลิเวอร์พูลครับจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าจะเตะกันเวลาประมาณ 3 ทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเรา ลิเวอร์พูลครับต้องการ 3 แต้มเพื่อพื้นที่ top 4 ครับ ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ดและเป็นกำลังใจให้ผมอำพลคนดูบอลด้วยนะครับ เราไปดูสถิติที่น่าสนใจของทั้ง 2 ทีมกันก่อน ลิเวอร์พูลครับอันดับ 5 ในลีกครับเล่นเป็นเจ้าบ้านไปทั้งหมด 18 นัด ชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ไป 1 ได้ 45 ครับเสียไป 16 ส่วนแอสตันวิลล่าครับอันดับ 8 ในลีกครับ เล่นเป็นทีมเยือนไปทั้งหมด 18 นัด ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ไป 8 ได้ 17 เสียไป 24 มาดูผลงานที่เจอกันมาครับ 10 นัดหลังสุดครับ เป็นลิเวอร์พูลชนะไป 8 ครับแอสตันวิลล่าชนะไป 2 ยังไม่เสมอกันเลยครับ นัดล่าสุดที่บ้านแอสตันวิลล่าเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลครับบุกไปชนะมาได้ครับ3-1 อัตราการทำเงินของลิเวอร์พูลที่เจอกับแอสตันวิลล่าเนี่ย10 นัดหลังสุดทำเงินไปได้ 4 ครับเสียไป 6 ผลงานที่ลิเวอร์พูลเล่นเป็นเจ้าบ้านครับ 8 นัดหลังสุดครับชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ครับ 1-0 นัดก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ 2-1 ครับ อัตราการทำเงินของลิเวอร์พูลที่เล่นเป็นเจ้าบ้านเวลาเจอกับแอสตันวิลล่าเนี่ย ทำเงินไปได้แค่นัดเดียวนะครับแล้วก็เสียไปถึง 7 มาดูผลงานส่วนตัวของลิเวอร์พูลกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดครับชนะไป 7 เสมอ 2 แพ้ไป 1 นัดล่าสุดนี้บุกไปชนะเลสเตอร์มาครับ3-0 อัตราการทำเงินของลิเวอร์พูลครับ 10 นัดหลังสุดทำเงินไปได้ 3 ครับ เจ๊าไป 4 แล้วก็เสียไป 3 ผลงานที่เล่นในบ้าน 9 นัดหลังสุดครับ ชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ครับ 1-0 นัดก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไปได้ครับ 1-0 อัตราการทำเงินเล่นในบ้านเนี่ย 5 นัดหลังสุดยังทำเงินไม่ได้เลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูล แต่9 นัดหลังสุดเนี่ยทำเงินไปได้ 3 ครับเจ๊าไป 3 แล้วก็เสียไป 3 มาดูผลงานส่วนตัวของแอสตันวิลล่ากันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดครับชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไปได้ครับ2-1 อัตราการทำเงินของแอสตันวิลล่าเนี่ย10 นัดหลังสุดทำเงินไปได้ถึง 7 เลยนะครับผม เจ้าไป 1 แล้วก็เสียไป 2 ผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนครับ 9 นัดหลังสุดครับ ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ไป 3 นัดล่าสุดไปเยือนวูฟครับแพ้มา 1-0 ครับ นัดก่อนหน้านั้นไปเยือนแมนยูก็แพ้แมนยูมา 1-0 ครับ 3 นัดหลังสุดของแอสตัน วิลล่าเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับผม อัตราการทำเงินของแอสตัน วิลล่าครับ 9 นัดหลังสุดที่เล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยทำเงินไปได้ 5 ครับ เจ้าไป 1 แล้วก็เสียไป 3 เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับใช้ประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับกองหลังมีเวอร์จิลฟันไดครับยืนคู่กับโกนาเต้ แบ็กซ้ายเป็นโรเบอร์สันครับแบ็กขวาเป็นเทนอาโน กองกลาง 3 ตัวมีฟามินโยเคอร์ติสโจนแล้วก็จอร์แดนแฮนเดอร์สัน ตัวรุก 3 ตัวมีหลุยส์ดิอาร์ตครับโคดี้กักโปแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่า แผนของลิเวอร์พูลเนี่ยออกมาเป็น 4-3-3 นะครับแต่เวลาเล่นจริงๆเนี่ยเจอกันครอบจะหบเทนอาโนไปเล่นเป็นกองกลางแทนนะครับ ก็จะเป็นกองหลัง 3 แล้วก็กองกลาง 4 แล้วก็กองหน้า 3 นะครับ มาดูทางฝั่งทีมเยือนแอสตัน วิลล่าบ้างครับใช้ประตูเป็นมาร์ติเนสครับกองหลังมี มิงยืนคู่กับคอนซ่าครับแบ็กซ้ายเป็นโมเรโน่ครับแบ็กขวาเป็นยังครับ กองกลางมีกามาร่ายืนคู่กับลุยครับตัวรุกฝั่งซ้ายเป็นแรมซี่ครับตัวรุกฝั่งขวาเป็นแม็กกินครับ กองหน้า 2 ตัวเป็นวัตกินยืนคู่กับบูเมนเดียนะครับผม เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ ฝั่งลิเวอร์พูลเป็นแรมซี่ครับบายซีติดแล้วก็ติอาโกอาคันตาร่าครับ ส่วนนาบีเกเอต้าฟิมิโนแล้วก็ดุนเยสเนี่ยต้องรอเช็คฟิตอีกทีนะครับว่าจะลงสนามได้หรือเปล่า ส่วนฝั่งแอสตัน วิลล่ามี 2 ตัวครับมีสเตียกับฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับ รายชื่อผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมก็จะประมาณนี้นะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยอีก 8 วันจะไปเจอกับแอสตันเซาท์แฮมป์ตันครับ ส่วนแอสตัน วิลล่าเนี่ยอีก 8 วันจะเจอกับไบรตัน มาดูอันดับตารางคะแนนล่าสุดครับลิเวอร์พูลอันดับ 5 ครับแข่งไปทั้งหมด 36 นัดมี 65 แต้ม ตามหลังแมนยูอันดับ 4 อยู่ 1 แต้มนะครับแต่แข่งมากกว่า 1 นัด ส่วนแอสตัน วิลล่าครับอันดับที่ 8 ครับแข่งทั้งหมด 36 นัดมี 57 แต้มครับ แต้มเท่ากับสเปอร์อันดับ 7 นะครับแต่ลูกได้เสียสเปอร์ดีกว่านะครับ เรามาดูราคาที่เปิดกันตอนนี้ก่อนครับราคาที่เปิดมาของคู่นี้เป็นราคา 1 ลูกนะครับตอนนี้ไหลไป 1 ลูกควบนะครับเป็นเจ้าบ้านลิเวอร์พูลต่อ ราคา 1 ลูกควบเนี่ยที่เจอกันมาครับ10นัดหลังสุดครับ นัดนี้ครับเป็นลิเวอร์พูลครับชนะไป 2-1 ครับ นัดนี้ลิเวอร์พูลก็ชนะไป 2-1 ครับ นัดนี้ลิเวอร์พูลก็ชนะไป 2-1 ครับราคาลูกควบ10นัดหลังสุดเนี่ยเจอกัน 3 นัดครับ เป็นลิเวอร์พูลชนะหมดเลยครับ 2-1 แต่ชนะไม่เกินราคานะครับผม เสียครึ่งนะครับมาดู10นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลครับราคา1ลูกควบเนี่ย10นัดหลังสุดเนี่ย ยังไม่มีนะครับมีแต่1ลูก มาดู20นัดหลังสุดกันบ้างครับ 20 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเนี่ยราคา 1 ลูกควบ มีนัดนี้ครับชนะวูฟแฮมตันไป 2-0 ครับ นัดนี้แพ้กับบอร์นมัธไป 1-0 นะครับผมราคา 1 ลูกควบของลิเวอร์พูลเนี่ย20 นัดหลังสุดมีอยู่ 2 นัดนะครับผมชนะ 1 แล้วก็แพ้ 1 ครับ มาดูทางฝั่งของแอสตันวิลล่ากันบ้างครับราคา 1 ลูกควบ 10 นัดหลังสุดนี่ยังไม่มีเหมือนกันครับ มาดู 20 นัดหลังสุดครับ 20 นัดหลังสุดก็ยังไม่มีนะครับสำหรับราคานี้แอสตันวิลล่า มาดูราคาสูงต่ำกันบ้างครับราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 3 ลูกนะครับตอนนี้ก็ 3 ลูก 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาครับสกอร์สูงไป 5 ครับเจ้าไป 3 แล้วก็ต่ำไป 2 นะครับ 10 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเนี่ยสูงไป 6 ครับต่ำไป 4 ส่วนแอสตันวิลล่าครับสูงไป 4 ครับต่ำไป 6 ราคาลูกควบของลิเวอร์พูล5นัดหลังสุดเนี่ยทำเงินไปได้ 2 ครับเสียไป 3 ส่วนแอสตันวิลล่าครับทำเงินไปได้ 4 ครับเสียไป 1 สกอร์สูง 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลสกอร์สูง 3 สูงไป 3 นัดครับต่ำไป 2 ส่วนแอสตันวิลล่าครับสูงไปนัดเดียวครับต่ำไป 2 แล้วก็เจ้าไป 2 ดูจากผลงานและก็ฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมเนี่ย ฝั่งลิเวอร์พูลเจ้าบ้านเนี่ยดูจะเป็นต่อกว่าแอสตันวิลล่าอยู่พอสมควรครับ แล้วนัดนี้ได้เล่นที่แอนฟิลด์ครับ 9 นัดหลังสุดที่ได้เล่นที่นี่เนี่ยแพ้แค่นัดเดียวนะครับสำหรับลิเวอร์พูลคือแพ้เรอัลมาดริดครับในถ้วย UCL แล้วก็เสมออาร์เซน่อลไป 1 นัดครับเสมอกันไป 2-2 ชนะไปถึง 7 นัดนะครับฟอร์มในบ้านเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งพอสมควร ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยฟอร์มที่เล่นเป็นทีมเยือนเนี่ย3นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยครับ แพ้ไป 2 แล้วก็เสมอไป 1 ฟอร์มเหมือนเริ่มจะแผ่วปลายครับแกว่งๆ8นัดหลังสุดที่มาเยือนที่แอนฟิลด์เนี่ยชนะได้แค่ 2 นัดครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้กับลิเวอร์พูลไป 4 อำพลคนดูบอลครับขอฟันธงไปที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับบูมันแน่นอน ยิงแน่ๆ1ลูกครับรอลุ้นลูกที่ 2 ครับ กับฟอร์มการเล่น 7 นัดหลังสุดยังไม่แพ้และก็ไม่เสมอใครเลยครับ ชนะรวดทั้ง 7 นัด นัดนี้ได้เล่นในบ้านน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากครับถ้าหากนักลงทุนท่านไหนครับอยากได้ทีเด็ดคู่อื่นหรือว่าบอลสเต็ปเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะส่งให้ในไลน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้อำพลคนดูบอลด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ